เราฟักเอ็ดส้มครับพี่น้องนี่มื้อนี้เรามีก้อยเด้เราเอ็ดส้มไว้กินครับ
เนื้อก้อนส้มนี่ลักษณะสีเนื้อมันจะบ่ได้เป็นแดงเข้มเข้มเดะครับ
กำลังสิแขนแล้วเด้อลูกเอ้ย อืม ห่อน้อยๆเอาเปาะแปะ ส่ำนี้ล่ะพอดีซิม
สิบสองสิบสี่สิบหก ว่ามันส้มป่าดูรสงามได้ขันขันเนื้อก้อนส้มพี่น้องเลยนี่แหละครับพี่น้องฝีมือคั้นส้มใหญ่ปาง
เอ้วานที่ว่าของเจ้าของ
เป็นตาแสบบ่พี่น้อง เออพอน้อยว่าแสบแท้แน่นอนมีท่านได้ซิมได้นี่ สวัสดีครับพี่น้อง พ่อน้อยพาพี่น้องลงมาเบิ่งโง่ฝูงใหญ่
เอา เอาพี่น้อง เยิงไปก็คือนะ
มีเป็นร้อยผลบ่พี่น้องผลนะฝูงบักใหญ่เลย ปาด ถึงสันเขินรับก้อนขี้ฟ้าขี้เมฆครับพี่น้องพุ่นนะ อยู่ไกลจักหน่อยครับฝูงโง่ครับพุ่นนะ กินหญ้าแซวแซวอยู่ อยู่รับก้อนขี้ฟ้าก้อนขี้เมฆพุ่นละครับพี่น้อง คือมื้อนี้พ่อน้อยมาเอา ปลาเดะครับ เขื่อนลำเปาว ก็เลยละกลับไป แวะเอาอัน ซื้อเนื้องูไปเอ็ดส้มไว้กินจักหน่อยครับพี่น้อง เห็นเด้พ่อน้อยไปเอาปลาแดะมาแล้วครับเนี่ย วันนี้ก็เราไปสต็อกไว้ครับ ไปแปลงใหม่ แล้วก็สต็อกไว้จนกว่าเป็นพอละครับยังได้ส่งขายพี่น้องได้อยู่ได้กินแต่น้ำอยู่คลองเด้อ
พี่น้อง เพิ่นน่ะ น้ำน้อยจวกจวกอันนี้คือสิแม่นซองอันนั้นแล้วเนาะ พ่อน้อยเลาว่าเลาหิวข้าวเด้อพี่น้อง
เองเลยเด้ใหญ่
ชวนชวนเข้าไปแล้วว่า
ฮ้อนกับฮ้อนพี่น้อง
เลี้ยง
<laughs> บางยาลงไปเบิ่งน้ำอยู่สปินเวย์ใหญ่นะ เป็นเป็นเป็นแต่ประตูระบายแม่นสปินเวย์ ก้อนก้อน
พ่อน้อยมา
ผมที่เพิ่นสั่งไว้
นี่ค่ะ เอาไปให้สมมันบ่
แม่นโอ้อันนี้ก้อนอันขาวๆ
โอ้ยอยากได้ก้อนเขา
เออเขาเอิ้นก้อน
ก้อนสม
เออสอง
มาฮอดเถียงเนื้อแล้วเด้อพี่น้อง
มาเอาเนื้อไปคั้นส้มก่อนเด้อพี่น้อง ใครอยู่ลูกสาวลูกจงไว้ทาอยู่
แถมก่อนหาแถมก่อนเด้อแถมก่อนอันนี้นะเนี่ย
อ่า
ให้แบบคน สองโล หนึ่งขีด อันนี้เอาไปให้สม
พ่อน้อยสิเอาไปคั่นส้มเด้อพี่น้องนี่ งามงาม
แต่ว่าสุดเครื่องในพร้อมเด้อพร้อมสุดก้อยบัดนี้
เห็นเห็นน้ำพริกอยู่โอ้ยคือบ่ติดรถมาเนี่ยเนาะมาเท่าใดกะ
งามขนาดพี่น้อง
โอ้ตรงไปเฮือนเลยเด้อลูกเดี๋ยวเรา <laughs> เราซิม
ไปเยี่ยมนะแม่ไปเยี่ยมเพื่อนนะแม่
ขอบใจได้หลายเด้อลูกบัดนี้พ่อสิกลับบ้านแล้ว
ไป
ค่ะขอบคุณ
สวัสดีค่ะ
ครับครับครับ
มื้อหน้าติดมานำเด้อ
โอ้
เออคันคันแม่มาไหมล่ะ
ไม่ เอาสิแวะไปเฮียนเลยเดี๋ยวสิแถมให้ซิมพร้อมมันจะมีแจวบองแจวแมงดาแล้วก็ปลาแดกตอนใส่ตำบักหุ่งมีเบิดงานปลา
เดี๋ยวหามือแวะเดี๋ยวหา
ยังได้ไปเอาปลาแดกเด่น
ครับครับนั่นล่ะ
มือแวะเข้าไป
สวัสดีครับพี่น้อง โอ้หวัดดีมาเธอนึงแล้วเนาะข่าวพี่น้องเอ้ยสบง ว่าละเอ็ดส้มโง่ครับพี่น้องหวัดดีหลายเธอก็มันเป็นเพื่อนแล้วเนาะ พอน้อยก็ลงหน้าลงหลังแล้วล่ะ ติด มันติดอันมองอันเลาะเคลื่อนไปแล้วก็เครื่องในมันไหม
อืม โอ
เราฟักเอ็ด้ส้มครับพี่น้องนี่ มื้อนี้เรามีก้อยเด้เราเอ็ดส้มไว้กินครับ เราไม่ได้เอ็ดมดดอกครับเราเอ็ดจะเครื่องนี่ละเครื่องนึงละไว้ตาตาแห้งครับเป็นเนื้อแดดเดียวครับพี่น้อง
อ๋อพ่อครับ <laughs>
ว้า
พี่น้องมาหา
โอ้ลุงมีวะ
เอฟ ซี
โอ้หวัดดีครับหวัดดีครับทุกคัน
สวัสดีนะคร บ
ครับขอบคุณหลายๆ
สวัสดีนะครับผม
หวัดดีครับ ครับผม ว่าพี่น้องบ้านเลยที่แท้พี่น้องคือเฮาเนี่ยโอ้ว่าสิ เออว่าสิเฮ็ดสมจะได้ลุงมีเฮ็ดสมกิน
เป็นตาแซ่บแท้
ถ้ากินน้ำกันตัวครับสมงัวแซ่บ
ติดตามเพจมาโดนไปใส่เบ็ดใส่หยังกระเบิ้งเลย
ๆโอ้ครับ ขอบคุณหลายๆเด้อครับอันนี้
ใครลังเทียกับกดไลค์ให้อยู่เดี๋ยว
ว่าสิมา
อืมขอบคุณ
คอมเมนต์
ว่าสิมาอุดหนุนน้ำพริก
ครับ โอ้ครับครับครับได้เลย
อ๋อ
ว่าแซ่บแซ่บในสามโลก
ครับ เอาแจ่วแมงดาบ่ครับไม่แจ่ว
เจ๊แมงดาเจ๊แมงดา
ครับครับเออมีหลายอย่าง
ครับผมครับครับ
บัตตกาพลท้อง
โอ้บันบาตากาเฮาครับครับ
แมน อันนี้เขาอยู่สี
ครับครับอ๋อครับขอบคุณหลายๆทุกคน
อันนี้ก็เพิ่งย้ายมาอยู่บ้านได้เพิ่งยัง
โอ้ เอามากินน้ำเย็นก่อนเด้อครับพี่น้องมาเมื่อยๆห่อนๆครับ
มาเล่นไม่เด้อ
โอเคนะครับ
ครับไอ้ครับครับ
มีโอกาสสิมาอีก
มาซอยจุเด้อ
ครับขอบคุณหลายๆครับ
คืออยู่
คืออยู่ว่าซั่นวะ
คันว่างๆก็แวะมากินสมได้มื้ออื่นนี่ก็เป็นแล้วเนี่ยเฮ็ดมื้อนี้มื้ออื่นก็เป็นแล้วครับ
เวลากันมาอีกที่บางที่กะ
ว่าท่านได้ฟัก ครับไอ้
อาจจะก่อนสงกรานต์ก็ได้ปีใหม่หมดละ
ครับครับเอาอยู่ดีมีแห้งทุกคนครับ
แวะมาโลดเด้อคันมานั่น
อันบ้านมู่ไปรับอยู่ปัตตากาเลยว่านี่แหละซอยนี่แหละตรงข้ามกับศาลาที่เขามานี่ว่าซั่นว่า
ครับ
เดี๋ยวแวะซื้อปลาแดกกันเด้อเราจะได้ปลาแดกวันปลา
ครับครับ
จ้า
เอาซิมเบิ้งครับ
ขอบคุณเลยล่ะบักลาอยู่อยู่บ่
แซ่บแท้แน่นอน
อยู่น้ำไงบ่
ห่วยเมื่อยอยู่บ่เฮ้ย
มื้ออื่นยังให้พ่อนิดหน่อยไปส่ง
ก่อนนี่ก็ในการแล้วนอน
ครับพ่อครับ
นี่แหละครับทีละ เฮ็ดส้มครับอันนี้ ส้มโง่กินแซ่บๆแต่ว่าตอนนี้เราไว้ตะแห้งเสร็จแล้วครับนี่ คันละเอ็ดเมื่อนี้ก็โอ้เรากินแต่ส้มเดี๋ยวมันละเส่งก่อน นะครับจากสองก้อนนี่ละ
นี่ครับ คันว่าเรื่องซี้นเรื่องเนื้อนี่ไว้ใจพ่อน้อยได้เลยครับผม
ต้องเอาเอ็นมันออกซะก่อนครับพี่น้อง เอาตะมองงามๆละเอ็ดส้ม
คือ ปกติส้มเพิ่นคันแม่นเพิ่นเฮ็ดฟ้าวๆเพิ่นก็ซักฟักใส่นำกันหมดเลยเนาะเลยเนาะเนาะครับ
แม่นลูกแต่มันก็แซ่บคือเก่าแต่ว่ามันมียังงามไปเลยอันนี้ก็ละคือละกันเนาะคือมันสีงามๆจังหน่อยครับ
ครับ นี่ครับ คันเนื้อต้องพิถีพิถันครับผมพ่อน้อยซอยเดิมรับประกันคุณภาพจาก ร้อยเปอร์เซ็นต์ นี่บ่แม่นครับ พันเปอร์เซ็นต์ ครับผม
โอ้มันหลายผลมาลูก
<laughs> เพราะว่าพอพ่อน้อยสิแต่งเนื้อออกงามๆเบิ่งเบิ่งเบิ่งครับผม นี่ครับ
ต้องสิว มองนี้มันติดมันนำได้พี่น้อง มองเลยมันติดมันเขาก็สิวออกซะก่อนเวลา ไปคั้นส้มมันยังงามครับ
เฮ็ดส้มแล้วเราก็เฮ็ด อั่น เปิดนึ่งปลาโลดเนี่ยอุ่นข้าวใส่แก๊สก็ได้
อันนี้เนื้อก้อนส้มโดยตรงเลยได้พี่น้องวันนี้เราซอยแล้วครับบัดนี้ ซอยแล้วก็เรามาฟักครับฟักมุนๆจังหน่อย
ครึ่งหนึ่งก็เอาไว้บรรยากาศ
เฮ็ดส้มไว้กินแซ่บๆพี่น้องเลย
พี่น้องสังเกตดีๆนะครับ
ว่า
เนื้อก้อนส้มนี่ลักษณะสีเนื้อมันจะบ่ได้เป็นแดงเข้มๆเดะครับ มันจะเป็นแดงแบบจางๆจักหน่อยครับผม ยามเราก้อยยามเราหยังนี่มันมันจะมีความแบบ สิว่าแนวใดล่ะส้มจักหน่อยบ่บ่ครับพ่อครับ
เออมันเป็นเนื้อส้มไปลอยจังหน่อยส่วนนี้
ครับ เป็นปล่อยๆเป็นบ่ถึงกับสิส้มมันสิเป็นแบบปล่อยๆแบบพอเราสัมผัสได้นิดๆครับผม
จนเพิ่นว่าเนื้อก้อนส้มมันพุ่นละ
แม่นครับ
มันจะมีรสส้มนิดนึง
เบิ่งโลดครับผมนี่ครับ เทค texture มันสิเป็นประมาณนี้
เนื้อนี่แน่นเป็นตะไนมองนี้นะแน่นดีพี่น้องเลย
อันนี้ เหมาะสำหรับเฮ็ดส้มโดยเฉพาะเลยเลยครับผม เพราะเพราะว่ามันสิเสริมกันไปครับ
ว้าเอาแล้วละมาซ้ำนี่
อันนี้เป็นตาจุอยู่เดะล่ะครับพ่อครับ
เออไว้จุนำแล้วก็สะแห้งนำแล้วแล้ว <laughs> พอเพพอก็เอามานำอยู่เด้
ครับผม
อัน ลูกสาวอัน เจ้าของเคียงเพิ่นจัดเธอครบเบิดทั้งเพทั้งบี มันได้หรอบ่
โอ้
ว่ามันได้การนั่นละพี่น้องบัดนี้ หนุ่มมันก็ได้ โอ้ได้การแล้วนี่
ไอ้ส้มงัวนี่เขาเจ้าต้องให้มันละเอียดคักบ่ครับพ่อครับ
ก็เอาพ่องามๆนี่ลูกซ้ำหมู่นี้ล่ะเหนียวละเอียดคักเลย
บ่ต้องเอาส่ำป่าตองเนาะครับพ่อครับ
แม่นลูกคือคันลาบปลาตองยังเอาคักๆเลยนะเพื่อกลางน้อยมันเด้อันนี้มีได้กลางซ้ำนี้ละ
อ๋อ ครับ อันนี้กะให้ยำนำพร้อมเนาะครับเนาะ
แม่น
อืม นี่ครับ
นี่สีส้มแล้วเอาสีส้มไว้ก่อนละ ยายเอากระซ่ามาเสื้อเอาได้ยาย
มาลีลา ลีลาขนาดเลย สวัสดีจ้า พ่อใหญ่หน่อยว่า <laughs> คั้นส้มให้กิน สวัสดี อันนี้เครื่องปรุงเด้อพี่น้อง พอหน่อยแล้ว เอาเข้มๆบ่เท้า
ว้ายเอาพอดี
บ่
<laughs> พอดี
พอดีมันเป็นเทะเลอพอดีนะ
ดีส้มไปเลย
บ่
ข้าวเหนียวมันช่วยเฮ็ดหยังแหน่ครับ
อ้าเอา
ผมเคยเห็นเขาเจ้าใส่
ให้มันสมไว้ลูก
อืม เป็นตัวเร่งความส้มบ่ครับ
มันก็สินัว ช้อนโชดพ่ออยู่บ่เกลือ
คิดแต่เพิ่นว่าบ่ใส่เขามันบ่เป็นสม
ฮะพ่อน้อยเอาช้อนโชดเนาะ
ว่ายอย่าเฝ้าเสื้อหลายเออเบาๆสักก่อนยาย
<laughs> เบา ๆ
เออเข้มแล้วเข้มเลย
มันมันซีนหลายเด้
ยังว่าไปซิมเฮ้ยเนาะ
<chuckles>
อ่ะอ่ะอ่ะขัน เกลือเอาเกลือว่าซ้อนสวดดอกพี่น้อง
อ๋อ กระเทียมหลาย ๆ เลยครับผม
กระเทียมนี่ของโปรดพ่อน้อยเด้เพราะว่าเนื้อเฮาหลายแม่ลูก
อืม นี่ครับทีเด็ดครับ
ที่ ที่เด็ดอยู่หม้องนี้ อันนี้ซ้อนโซดบ่นี้นะ
ฮะ
<laughs> เอาช้อนเครื่องอะ
<laughs>
ใส่หลายมันบ่แซ่บเด้พี่น้องคันเฮ็ดอันส้มหัว
ใส่หลายมันสิออกหวาน ๆ เฟื่อน ๆ บ่แม่
แม่น มันเลี่ยน
อืม
คั้นพี่น้องคั้นบัดทีนี้
ส่ำนี้บ่ครับแม่ครับ
แม่น
สูตร
บ่ได้อิหยังมากมายเด้อพี่น้อง <laughs>
อย่าไปลงเสื้อน้ำปลาได้ล่ะ
และ เจอน้ำปลานะ
มีเปลี่ยนเลยแล้วนะเพราะ
อืม โอ้สีมันคืองามแท้
อืม
พ่อน้อยกาสิเอาจักห่อนอน
อั่น ตำคิดว่าคันยามซายแบบว่าเฮ็ด เฮ็ดกับข้าวได้ครับผม ก็สิให้ซายแม่ปางเฮ็ดกับข้าวแล้วก็สิหาแล หาเลาะขายนำหมู่บ้านครับผม
ติดซาเล้งเด้อลูก
<laughs> ครับ
ติดซาเล้งให้พ่อกับแม่ไปเอง
คันจั่งซี้ก็ส้มก็เอาไปขายครับผม
แม่น
เราก็ไปรับเนื้อเพิ่นมาเราก็มา
บ่ได้ยาก
ครับ
ง้อยซาเล้งไปตั้งแลงตั้งแลงสองเฒ่า
ได้ห้าได้สิบก็เสริมกันไปเดะเนาะตามตำบ้านเดะครับ
แม่นตั่ว เฒ่าพอแรงแล้วหาความสุขใส่เจ้าของ
<chuckles>
สิไปใส่ตะเบ็ดตะเบ็ดอยู่หั้น
<laughs>
ห้ามก็บ่ฟัง
นั่นล่ะมันเป็นความสุขที่แท้จริงของชาวไร่ชาวนายยายอย่าเว้าไป
มันความสุขซะเล อ
เสื้อเบ็ดเอ็ดแฮวมันก็ได้อยู่ได้กิน
เก็บแอวเก็บ ผเลอก็เว้า
เออ
เนาะเฮาไม่ได้เป็นครูเป็นนายก็หากินไปซะหั่นน่ะแต่ครูเพิ่นก็ยัง
หากินบ่
หาอยู่หากินไปเสื้อเบ็ดเสื้อเปลือคือเดียวได้ใหญ่เอ้ย
คู่เลย
<chuckles>
เอามีว่าละโทรไปละบ้านเฮานี่ก็หลายอยู่เพิ่นก็เฮ็ดไร่เฮ็ดสวนปลูก
ยามนี้มันไม่ถึแล้วลมหนาว
นั่นปลูกนี่คือเดียวละเนาะพี่น้อง
ก็ได้แล้วเด้
อีสานบ้านเฮาก็เฮ็ดอันเลิกพอเฮ็ดได้ก็เฮ็ด
อ้าว ได้แล้วบ่ครับแม่ครับ
กำลังสิแขวนแล้วเด้อลูกเอ้ย มันบ่คั้นยากเด้อลูก น่ะ คันมันแขวนอ่อนจ้อน อื่นเช้าเราก็ซีมได้ละ
นะจะเสียบเนาะ
พ่อน้อยคือเฮ็ดกระเทียมสิลิ้นใหญ่
เบิ่งสีสันแล้วมันน่ากิน เอาทำนี้ละพอดี
<laughs> แต่ว่าสิถามแม่อยู่ครับแม่หัวเราะหยังครับตอนนั้นเปิดคลิปนั่นน่ะ
พ่อน้อย
<laughs>
เลาเว้าตลกแท้เดะต่ำ เว้าให้แม่หัว เพิ่นก็ฟ้าวกินแล้วว่าทีนี้ให้เราหัว โอ๊ยจักเผลอเฒ่านี่ บอกว่าอย่าฟ้าวอย่าฟ้าวก็มาแยงใส่เรา
ท่านใหญ่ก็จะได้ละ เอาฮะ
พ่อน้อยสิชิมคำใหญ่แหลมก็หมดแล้วเนาะ
โอ้ยคือกลิ่นหอมหินๆอดไม่ได้แล้วพี่น้องจะชิม
เอาลูกโดดบ่เฒ่า ตอนนี้น่ะ
เอาดูโดดใส่น้ำมันมีให้จักว่าส้มพอดีมีพอดีเด้เฮา
หอมห่วยๆล่ะครับผม
นี่นี่แม่น
เขาต้องชิมความมาตรฐานมันซะก่อนว่าเออ
บ่
อืม
จางเค็มมันไปเลย
อะอะอะชิม
คันว่ามันเป็นแล้วสงวย ดูโดดเสือเลยแล้ว
ผมขอชิมนำหน่อยครับพอพอพอชิมหน่อยครับ
เอามาลูกเอา
เอากระเทียมใส่น้ำเนาะ
พ่อน้อยเบิ่งแหน่ทุบกระเทียมให้แม่เบิ่งแหน่
ชิมคำใหญ่ๆกันนะพี่น้องเราหัวจักว่าพอดีป่ะ
อืมแซ่บ
นัวบ่
พอดีเลยเดะครับพ่อ
อืมก็ได้การใหญ่
เพื่อเอ็ดเพื่อเอ็ดนี่
<laughs>
อืม
ฝีมือภรรยาบ่เฒ่า
ฝีมือภรรยาเอ็ด
เยี่ยม เยี่ยมเลยครับพ่อครับ <laughs> นี่
สุดยอดเลยพี่น้อง เป็นข้ามือส้มไปลอยเลยได้นี่นะ ห่อเลยใหญ่บันได้ละ
โอ้ กินได้เลยเดะครับพี่น้อง
แม่น
สุดยอดเลยครับ
อืม เวลาเอาคั้นออกมาเฮ็ดใส่สายเห็นพี่น้องเบิ่งคือสายเข้ากันอย่างนั้นนะเวลาบึ๊บ เออเออนั่นแหละ
อืม
นี่แหละสีมันงามแต่เด็กพี่น้อง
พอเหลือยังมาเออแห้งกระดอกกระเดะ
เฮ้ยมันงามเนาะชื่อเก๋
ทะละดีนหมด
นี่แหละสีเนื้อก้อนส้มมาคั้นส้มเป็นแนวนี้แหละครับพี่น้องมันงามน่ากินแท้ได้เอาห่อใหญ่บ่
รับตองมาเท่า
ปิดกระปุกเกลือก่อน
น้องสิห่อแล้วเด้อพี่น้องเอ้ย
มันได้แนวเขาเจอใหญ่
เราบ่ต้องเฮ็ดห่อใหญ่เนาะลูก
ครับแม่ครับ
ห่อน้อยๆเอาเปาะแปะนี่ส่ำนี้ล่ะพอดีชิม
พี่น้องครับ ผู้ใดสนใจ <laughs> ห่อละจักบาทครับแม่ครับประมาณนี้ครับ
อันนี้
ซาวบาทบ่ครับแม่ครับ
ห่อละซาวเด้อลูก
มีได้เฮ็ดขายเด้อพี่น้อง
แต่ว่าบ่ทันได้เฮ็ดขายดอกพี่น้อง
เฮ็ดกินซื้อดอก
อันนี้สิเฮ็ดกินซื่อๆเด้อพี่น้องเด้อ เดี๋ยวคันเฮ็ดขายสิบอกดอก
อัน
พ่อน้อยเอาชามมา
ทำสิสารภาพอยู่ครับหลว หลวงปู่เพิ่นโทรมา ว่าอยากเฮ็ดส้มให้เฮ็ดส้มมาให้
ขอโทษขออภัยเด้อค่ะ
โอ๊ยบ่ได้เฮ็ดให้เพิ่นจักเที่ยครับผม
ไปห่อหนึ่งละ
นี่ครับ
เอาห่อทำนี่แหละเนาะเฒ่าเนาะ
เออสำนี้แล้วห่อละ
บ่ต้องเฮ็ดห่อใหญ่
ห่อละซาว
นี่ก็สิเริ่มค่ำแล้วเดะครับผม นกน่าจะกำลังบินกลับรังครับผมนี่ครับ เซินอีหลอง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 ไปครับ นกอิหยังบุนี่ครับ นี่ครับ มื้อนี้ก็คือสิยังบ่ทันได้กินครับผม แม่ปางก็กำลังห่ออยู่ครับ คิดว่าก็ น่าจะเป็นมื้ออื่นช่วงเที่ยงๆบ่ครับ แม่ครับ
แม่นลูกตอนเที่ยงตอนเที่ยง
อ๋อ ประมาณเที่ยงๆครับผม
เป็นที่วินวินพ่อใหญ่น้อย
อือหือ
มันก็เป็นคือวินรถนี่แหละขี่รถหลายบ่มื้อนี้
วินห่อส้มบ่ยาย
รึมันเพราะเพราะกระเทินบ่เวลาพอกระเทินบ่
เออพอซุ่มแล้ว
เออ
แบบว่า อั่น ร่างกายเรายังปรับสายตาจั่งซี้บ่ครับแม่
แม่นดอก
เอาจักเบรกอยู่บ่แค่วิน <laughs> ส้มยังอยู่เด้
เบียร์บีเท่าบี
โอ้เดี๋ยวเราเฮายังอยู่บ่
แม่น
<laughs> เดี๋ยวก็นับส้มกันเด้อมันนี้จะห่อ
เราสิมาชวนกันกินแต่อยู่นี่บ่
สี่ หก แปดสิบ สิบสองสิบสี่สิบหก
ที่เจ็ดกับไอ้คำเหมา
กับ โอ้นั่นเธอร้านไปซิมเบิ่งห่อนึงเพิ่นมาขายต่อเธอเลยแถมมันส้มมาห่อนึง
โอ้ยไปเฒ่า เอาเราไปเว้น
นะบาน เอามาเก็บไว้ตู้กับเขานี่แหละครับพี่น้อง ตู้หลังนี้สามสามสิบปีแล้วเด้พี่น้อง
โอ้ย อีหลีบ่ครับพ่อครับ
แม่น สร้างบรรจำทองเอเธอพ่อใหญ่มีเราไปเมืองสวรรค์หลายปีแล้ว
โอ้โห
เอเธอก็ได้หกร้อยค่าเราเอสก็ได้ค่าแรงชื่อใดว่ามัน ไม่หกร้อยให้สามร้อยก็ได้
ฮัลโหล
ตู้หลังนี่ไหม
สามร้อยเดี๋ยวบ่ห้าร้อย
โอ้ห้าร้อยบ่ นี่แหละเก็บไว้นี่แหละครับพี่น้องสม
จักปีแล้วว่า ก็บักหลาบ่ทันได้เกิดเนาะ
ยังใช้ได้ปกติอยู่เด้ ราคาห้าร้อยอย่าฟังว่ะ ได้ซ่อมฝามาครั้งนี้เธอนึงบ่ ก็เราได้ซ่อมแต่ก่อนเป็นแต่แต่แกงหลอดน้อยๆนะมันมีกับเขาอยู่นี้แมวมันมาง่อยนี่มาเอาเล็บกระชาก
อืม
มุนอุยปุย
อืม
<laughs> มาสังเกตมันหอยแมวอ่ะนี่มันเจาะกินปลาได้พร้อมไหม เก็บปลาไว้ในตู้ถ้ามันเป็นก่อนเด้อครับพี่น้องมื้ออื่น มีตอนเที่ยงก็น่าจะเป็นตอนแรง
ไปยิงพุ่นบ่ลูก ก็หน่อยใส่สม
สวัสดีครับพี่น้อง
ถนัด
กำลังจะส่งของไปให้พี่น้องได้อยู่ได้กินครับ แพ็คเสร็จเรียบร้อยแล้วก็แต่มีท่านได้แล้วร้านยังแพ็คอยู่ทางในสุ่มกล่องใหญ่ครับสุ่มเพิ่นเอาเป็น ร้อยถุงร้อยกระปุกกำลังแพ็คครับนี่ก็ผู้เพิ่นเอาน้อยก็เอาเข้าถุงนี้ทาครับ รถอันเพิ่นมารับแล้วครับ มาเสื้อตะกล่องน้อยดีเนาะในนี้เอากล่องน้อยได้
ผู้จัดการมาคุมเองครับผม
สวัสดีค่ะ มาจอบค่ะ เฮ็ดบ่ได้ก็ขอให้ได้จอบ
<laughs> ครับผมมื้อนี้
น้ำน้ำ
มื้อนี้ทางบ้านพ่อน้อยนี่ส่งเสื้อผ้าไปบริจาคนำพร้อมครับผม
เสื้อผ้ากับตุ๊กตาบ่คะไปขึ้นดอย
ครับ อันกล่องอันพัดลมซื่อๆดอกดอกเด้ครับแต่ว่าข้างใน
บ่แม่นส่งพัดลมแล้วค่ะ
หนาว
เขาเจ้าหนาวแล้ว
<laughs> แต่ว่า ข้างในเป็นเสื้อผ้ากับตุ๊กตาไปให้อั่น
เด็กน้อย
เด็กน้อยดอยบ่ครับ
แม่นค่ะ
นี่ครับฟังทางนี้ก็ไอ้ยินกับแพ็คออเดอร์ใหญ่ครับผม เบิ่งนะครับ เจ้าเดียวครับผมนะครับ
มื้อนี้มีคนเอาร้อยกระปุกค่ะ
ร้อยกระปุกบ่ครับใช่ครับส่งออกจากส่งต่างประเทศบ่ครับ
สิไปเกาหลีว่าซั่นค่ะ
โอ้ย
อ่ามีไงสิ้นจังมีคู่แข่ง
จะยิ้มสูตรก้อนได้แล้วนี่นะค่ะคุณหมอกินของหวาน
มื้อนี้พ่อกับ
ฝนคงสิบ่ตกดอกเนาะ
ยิงไว้ตรง
<laughs> มื้อนี้พ่อกับแม่คือใส่เสื้อสีน้ำเงินคือคือกันแต่ซั่นดอกครับ
ยัก
ไม่ต้องคือเดียวเอาน่ะ
ยังไม่เทนนะใหญ่
<laughs>
แดดก็จะกำลังจะฮ้อนจักหน่อยครับพี่น้องเพิ่นว่าละพายุละเฮาได้หรือเนาะ
คืออาทิตย์อาทิตย์ไหนก็อาทิตย์หนาว
แม่นบ่เจ ห่วย <laughs> ขึ้นหนาวไวเด้อ
อืมมันหนาวในเขต
นี่ครับ
เก็บผักไปกินกับส้มโง่ก่อนพี่น้องเอ้ย เทงแล้วนี่ เก็บไว้แต่แรงวาน
สมโง่ เป็นตาแซ่บเป็นตาแซ่บครับพ่อครับ
คาดว่าตอนเทงน่าจะเป็นหามีท่านได้เบิ่งอยู่พี่น้องเป็นอยู่นะมันฮ้อนเอาป่านนี้
ครับ
หาผักกับจักหน่อยก่อนครับ ลูโดดเก็บมาแล้วละบางหันพริกขี้หนูย่างคักเลย นี่พี่น้อง เอาไปกับส้มงู นี่กับผักโหระพา ไปกับส้มงูคือเก่าแล้วครับพี่น้องหอมดี กินผักกินหญ้ายังมียาท้องผู้เฒ่าเพิ่นว่า เออ อะไรแม่นของเพิ่นอยู่ได้เนาะพอแล้วครับพี่น้องพอได้กลับแล้วซ้ำนี่ มาพี่น้องบ้านนี่ เอาเสื้อตู้ไว้กันแต่หกโมงแรงเมื่อวานนี่ เมื่อนี้เทงเทงกว่า
อื
อันนี้โคดักแดกินเมื่อเช้านี่เหรอ
ม ส้มของเรา
นี่พี่น้องส้มโง่ หอมอยู่ได้ล่ะพี่น้องไปไปรุ่นไปเปิดเดี๋ยวปิดไว้ก่อนแมงห้นละ
มา ลุ้นนำกันพี่น้องครับผม ชวบ อู้
ว่ามันส้มป่าดูรถพี่น้องเอ้ยส้มโง่ได้นี่
ป๊าดสี
สีงามได้คันคันเนื้อก้อนส้มนะพี่น้องเอ้ย
สีงามอีหลีครับพ่อครับ
โอ้ย นี่ได้เพราะว่าต้องเอาก้อนส้มแล้วเอามาคั้นส้มสีมันงามดี
สีแบบว่ามัน
หามีท่านได้ซิมหรอกเด้อพี่น้องเปิดอีกก่อน
เป็นแบบ ดอกนี่ครับผม
งามคือเดียวป่ะ น่าจะงามคือเดียวนะห่อพร้อมเดียวฝัก พร้อมเดียวอยู่ นี่พี่น้อง
สีมันจะเป็นออกแบบ
เดี๋ยวจะเลือกเช้าสีส้มเอา
เบิ่งเบิ่ง
จางๆแบบส้มๆ
เบิ่งทางข้าวต้มมัด
โอ้มันเป็นเหรอตัวนี้
อืม
เป็นอย่างงามเลยยายเอ้ย
อืม มันออกเป็นจั่งซี้น่ะเป็นเด้อนี่
ตกเจอเบิดในมันเนาะ ว่ามันจะเกณฑ์ขี้ลงมาเสื้อบ้าบ่สนอกคือเย็นจ้อยบ่นี่
เป็นอีหยังก็เป็นตื่นท่วง จักเป็นอีหยังดอก ท้องเฒ่านี่
จากแล้วก็นึกว่าจะเกณฑ์มันขี้เสือ
เอาห้องเธอนี่เนี่ยมันยังมีย้อย
ตอนแรกตอนนึกว่าจะขี้เกียจตอนนี้ไปเอ้าในบักทั่วตัวนี้จะน้อง แม่ปางปอกบักทั่วแล้วในกระเด็นไปถึงหลังพ่อน้อยครับ
นี่
น่ะทำบ่ห่อนี่คือเยอะ <laughs> อืมเอา
นี่ เน้นเห็นพี่น้องมัน
อืม ฟังนางเพลงหนึ่ง
ปานข้าวต้มมัดพี่น้องเอ้ยกินส้มได้ยินมื้อนี้น่ะ
นั่นน่ะนี่มา แต่เผลอโตน่ะ ไม่ได้ก็มากินอันนี้น่ะ
ลูโดดพี่น้องลูโดด
อ๋อโคนก
โคนกบาน
โอ้โคไก่
อืมเอาเดี๋ยวนี้แหละเนาะพี่น้องเท่ๆไปเลยพี่น้องพักครับ
หอมเด้อ
กินแบบง่ายๆมานี่ เอา
สีงามคักกันยัง
มักริมเลยงัดอะไรเด้อกระเทียม มามาพี่น้องบานนี่ นี่แหละครับพี่น้องฝีมือคั้นส้มใหญ่ปาง
ที่วันที่วางของเจ้าของ
จะแซ่บบ่พี่น้อง แต่พอน้อยว่าแซ่บแท้แน่นอนมีท่านได้ซิมได้นี่
อืม
มาซิมพร้อมเดี๋ยวนี้แหละครับพี่น้องมามาพี่น้อง
อุตส่าห์
จะอยู่ในประเทศต่างประเทศก็ดีมากินส้มโง่ครับมื้อนี้
ที่แกให้
พริกขี้หนูพี่น้องเนี่ย
เดี๋ยวกระเทียมหน่อยเดี๋ยววัน มาเม็ดมาเก็บของมา
คำเสียใหญ่จักหน่อยกันนะ โอ้เฮ้ลำคิด
บ่เผ็ดดอกพี่กันนี่เฒ่ากินรส บ่เข้มอยู่นี่เหมือนมือเดียวบ่เข้มจักมันเป็นอีหยัง
ตาย
บ่ นั่นน่ะ โทษละ
ของกินมื้อเย็นมื้อเช้านี่ ขึ้นงานนี้เลยแซ่บอย่างคักเลย
บ่บ่มักบ่
แนวนี้เลยพี่น้องแซ่บอีหลีครับมาเด้อครับทุกคนครับ
เขานั่นน่ะเออคำน้อย
พ่อน้องจอมครับผม
โอ้แซ่บอีหลีเด้มาเลยครับเด้อนี่
ที่มาบ้านถามเฮียนพอน้องจอมโอ้ถามเฮียนตากล่องน้องจอมบ่นั่นแล้วว่าเห็นแต่เฮียนบ่เห็นคน
ตอนนี้ล่ะเราไปฝึกงานแล้วน้องจอมแกมแกมกระเทียมนำพ่อมเอาเลยทำใหญ่ๆครับ จิ้มส้มใหญ่ปางครับมื้อนี้
โอ้ยคำของไอ้อินไหมครับผม
ข้างหลังจำ ข้างคน
สุดยอดครับผม
เอาลูกโดดบ่ได้เด้อพี่น้อง
มันแน่นดีเท่าใดใหญ่
เออหูแล้ว
ได้การ
ฝีมือภรรยา
เนื้อขั้นส้มนี่ต้องเป็นเนื้อก้อนส้ม
สมอยู่ตึงเนาะ
ไหว
แซ่บพี่น้อง
เห็ดส้มก็คักเป็นส้มมันก็เป็นผลน้องพี่น้องต้องเป็นส้ม มา
พ่อน้อยบ่นักเลงแต่หมู่บ้านนี่แหละ
เห็ดส้มก็คัก
ครับแม่น้องจอมครับผม
พริกขี้หนู
พริกขี้หนูน้อยหน่อยเด้อ
มันเผ็ดดีบ่
เผ็ดหอมมันเผ็ดพอดีแซ่บไหม
เขาทาเด่น
คำใหญ่เลยครับพี่นิดครับ
บ่คือก่อยได้เนี่ยเด้อนี่เขาบ่ได้ใส่แก้ว
อืม
เออเฮ็ดสมต้องเอาจังซี่
แซ่บแซ่บ
ไปยังไง
ได้ฟางแววเพิ่น
อืม
อืมมดแดง
อันนั้นสิมันยังบ่เผ็ดกว่าหน่อย
หืม
กำลังโลนดอก
โอ้คำสีขาวมา
แซ่บเด้นี่
ไม่ได้สังเกตนะว่ามีเป็น
นั่นน่ะ
อ๋อ
อ่อนๆ
อันนี้ก็พริก
เขามันติดมือบ่
นะครับพริกแล้วครับ
เอามาเผ็ด
อาทิตย์นี้ครับ
อืม
เจาะหน่อยๆเด้อมันอย่าหูใหญ่เด้อ
ผู้ใหญ่ได้พี่นิดครับ
มาพี่น้องแซ่บขนาดเลย
มา
สวัสดีครับพี่น้องมาด้วยครับผม เสียผักดีๆด้วยครับ ใส่เราแบบกินไหมครับพอ
ใส่ก็เอาไปอันนั้นบ่
ใส่กินอยู่บ่
เบียบสู่เรากิน
เออแล้วเอาไปเวฟ
ย้อนพอเห็นหอย
<laughs>
หอยมันไปจะคือเป็นมองอยู่นะ
ไปแล้วบ่
เอาแล้วเวฟแล้ว
อืม เฮ็ดหมู่บ้านนี่บ่ยะปาง
อืมน้ำคำยาเห็ดเอฟซีกับมาเจอ
ประมาณหกโมงแรงนะ
บอกเขาว่า
อืม เสียงแซวๆเอาแท็กซี่
รถไผคือมาอืม อืม
ทำเมากับมาขายต่อก็เลย
ทำเมากับมาขาย
ก็หลานไปซิมบางห่อนึง
บ่
ประกบเข้ากันคัก
ได้กำไรเลยมัน
อืม
ขันซ้ำนี่อยู่น้ำมันเฮานี่ห่อละยี่สิบบาทมีคนซื้อบ่ครับพ่อ
โอ้ใหญ่โพดหือ
แม่นลูก
อืม
ยี่สิบพอดีงาม
นั่นบ่
พอดีซื้อพอดีขาย
แม่นบ่ครับ
อืม
หาเงิน
แต่เฮาจะได้น้อยเนี่ยจังน้อยหั่นนะ
ได้มินเนาะ
สิบบาทโอ้ยไม่ตองมันหลายโพด
เขาจะซื้อตองก็
ซื้อมากิน
เขาสอนใบตอง
มีได้คุ้มค่าพุ่นละ
อืม
คันต้องเป็นตองพระเจ้า
อ้าวเขาตองเจ้าของ
ตองก็แพงได้โลละสามสิบบ่ลูกท่านนะ
มาครับโอ้โห
มันสิเป็นตองโดยเฉพาะได้เอ็มว่ามันกล้วยจังซี่เด้
ตองจานี่
อืม เพชรใหญ่ๆแข็งๆ
เขาไปอุ่นสองเทื่อละ สีเรา
ตองที่เขาใช้ในตลาดนะของตอนนี้
อืม
กับกระเทียมครับ
มันสิเป็น
มันหนา
หน่วยมันสิเขาเอามา
มี
มัน
ตำ
เห็นลูกโดด
ใหญ่
บ่เอ็ม
พี่น้อง
อืม
ตำเมี่ยงขาย
สามเล่มเนี่ยยำแกะออกมามันซุปเขาก็แกะออกมาเป็นสามอัน
อืมอ้ามีสีขนปืน
สองรอบ
เราย่านฝนตกเลย
แม่น เพราะว่าเขาเตือนแล้วว่าเก็บของขึ้นที่สูง
บ่
เมื่อคืน
พายุละห้อง
คือลำเปล่าหรือเกินความจุ
ล้นแล้ว
แม่เพิ่นก็สิเบิ่งเขากินข้าวแล้วมั้ง
เราเป็นผู้ตัดเนาะ
กินส้มโง่เมฆเลยมาได้รู้เอ้ยทุกคน
มากรกฎ
อยากอยากลำหมู
พี่น้องมา
มา
ครับคลิปนี้ก็ขอบคุณพี่น้องทุกคนทุกท่านเด้อครับจะอยู่ในประเทศต่างประเทศก็ดีครับกดไลค์กดแชร์กดติดตามเด้อครับ วันนี้กินข้าวกับส้มโง่ครับ
ย่างค่ะ
เนื้อก้อนส้มอีกต่างหากว่ามันเป็นแล้วว่ามันส้มปลาโดพี่น้องเอ้ย ขอบคุณครับผม
ขอบคุณค่ะ
ขอบคุณครับแซ่บกับแซ่บ
ก็จบขึ้นเหนือไปเดี๋ยว
เออมันเริ่มออกขาวๆ